Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮก็จะมาทำขนมปังนมข้าวโพดนะคะ เป็นขนมปังนุ่มๆนะไฮลงสูตรไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ก่อนจดสูตรก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันก่อนนะ สูตรนี้ก็สามารถปรับให้เป็นได้ทั้งแบบเจและไม่เจเลยนะคะ เดี๋ยวจดสูตรแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำยีสต์ใส่ลงไปในนมข้าวโพดเลยค่ะ นมข้าวโพดที่ไฮใช้เป็นนมข้าวโพดที่เอาออกมาจากตู้เย็นนะ เวลาที่เราทำขนมปังค่ะ บ้านเราเป็นเมืองร้อนเนาะ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้นมอุ่นนะคะ เราใช้นมที่เย็นได้เลย เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ยีสต์เขาค่อยๆทำงานค่ะ ยีสต์ที่ไฮใช้ก็เก็บมานานแล้วนะคะ ไฮก็เลยเอามาใส่ในนมเพื่อที่จะดูว่ายีสต์ตายหรือยังนะ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราจะเห็นเขาขึ้นมาเป็นฟองๆค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีปฏิกิริยาขึ้นมาเป็นฟองก็แสดงว่ายีสต์ตายแล้วก็ต้องเปลี่ยนยีสต์นะ นมข้าวโพดที่ใช้เป็นของไร่สุวรรณนะคะ เขามีน้ำตาลอยู่ในนมข้าวโพดอยู่แล้วหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้แบบอื่นนะคะ ก็อาจจะปรับเพิ่มหรือลดน้ำตาลของตัวเองได้เลย จากนั้นก็เทแป้งใส่อ่างผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เกลือ เราจะคนส่วนผสมนี้ให้กระจายตัวดีก่อนนะคะ แล้วก็ทำหลุมไว้ตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็เทนมข้าวโพดที่เราใส่ยีสต์เมื่อกี้แล้วลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะ ค่อยๆคนไปนะคะ จนกระทั่งเขาจับตัวเป็นก้อนค่ะ จากนั้นเราก็ใช้มือเลยค่ะ ค่อยๆนวดนะ เราจะนวดจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดรวมกันจับตัวกันเป็นก้อน แล้วเราก็จะพักไว้ในส่วนตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องนวดจนข้างเขาเนียนนะคะ นวดแค่พอให้ทุกอย่างเข้ากันรวมกันเป็นก้อนได้แบบนี้ก็พอ แล้วเราก็พักไว้ 15 นาทีค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาดึงแป้งค่ะ ดึงด้านนอกนะ ขอบเขาอะค่ะ แล้วก็กดลงตรงกลางแบบนี้เลยทำแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการย่นระยะเวลาในการนวดค่ะ เราก็จะสามารถนวดแป้งแล้วก็ขึ้นฟิล์มได้เร็วขึ้นนะ ทำเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ เมื่อพักครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็เอาโดออกมาวางบนที่นวดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่มาการีนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเจนะ ก็เลยจะใช้มาการีน แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากใช้มาการีน ก็สามารถใช้เป็นเนยสด หรือว่าเป็นน้ำมันพืชอื่นๆแทนได้ อย่างเช่นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันคาโนล่าค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆนวดนะคะ ดึงแล้วก็พับแบบนี้นะ ค่อยๆนวดเพื่อที่จะให้เนยกับแป้งเขาเข้ากันดีค่ะ เมื่อเนยเริ่มเข้าไปในเนื้อของแป้งดีแล้วเราก็จะมานวดกันค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะนวดให้เนียนเลยนะ วิธีการนวดนะคะ เราก็ใช้มือเราเนี่ยค่ะดันแล้วก็ยืดเนื้อแป้งไปแล้วก็ม้วนกลับเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเหนียวมากหรือติดมากๆ เราสามารถใช้ตัว ที่ตัดแป้งอะค่ะช่วยเขี่ยได้นะ ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะยืดแล้วก็ม้วนยืดแล้วก็ม้วนแบบนี้ค่ะ แป้งที่นวดได้นะคะ ก็จะยังมีความเหนียวอยู่หน่อยๆนะ แต่เขาก็จะติดมือน้อยลงแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเขายังติดมืออยู่มากๆเนี่ย เราลองใช้ที่ตัดช่วยแบบนี้ก็ได้นะ นวดแล้วก็เขี่ยพับเข้ามาแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าโดเขาไม่ค่อยติดมือแล้วนะคะ อาจจะยังเหนียวๆอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะ เราลองรวบเขาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆหมุนเขาเป็นวงกลมใช้2มือค่อยๆหมุนนะคะ เราก็จะเห็นว่าแป้งเขาอะเริ่มเนียนขึ้นแล้วค่ะ เนื้อโดที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผิวเนียนๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดึงฟิล์มดูกันนะคะ เราค่อยๆดึงเนื้อแป้งขึ้นมานะ เราก็จะเริ่มเห็นว่าเขามีความยืดหยุ่น ด้านหลังมองเห็นเป็นนิ้วมือของตัวเองแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราไม่ต้องนวดจนกระทั่งเขาเป็นฟิล์มแบบบางมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรนวดมือนะ เมื่อได้โดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการพักแป้งรอบที่1กันนะ ทาน้ำมันให้ทั่วอ่างผสมเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำโดวางลงไป แล้วก็ปิดฝาค่ะ ใครไม่มีฝาก็สามารถใช้ผ้านะคะ ปิดก็ได้นะ อย่าให้เขาโดนลมนะคะ ระยะเวลาในการพักแป้งนะคะ ก็ประมาณ 40 นาทีถึง 60 นาทีขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละที่ด้วยนะ ในช่วงที่เราพักแป้งแล้วรอให้โดขึ้นเป็น2เท่า เราก็มาเตรียมพิมพ์กันค่ะ นำพิมพ์ที่เราจะใช้นะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วพิมพ์นะ จากนั้นเราก็มาเคาะแป้ง วิธีการนี้ก็จะทำให้เราสามารถแกะขนมปังออกมาจากพิมพ์ได้โดยที่เนื้อขนมปังไม่ติดกับพิมพ์ค่ะส่วนใครที่อยากจะทำเป็นแบบขนมปังแพรนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้กับถาดขนาด 7 นิ้วนะ ให้ใช้เวลาพักแป้งไปทั้งหมด 40 นาทีนะคะ ลองจิ้มลงไปก็จะเห็นเป็นรูสะดือแบบนี้ก็แปลว่าโดของเราใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามานวดนะคะ ค่อยๆนวดไล่ลมไปแล้วก็จะมาขึ้นรูปกันค่ะ ใครจะใช้มือค่อยๆไล่ลมแบบนี้ หรือว่าถ้าใครมีไม้นวดแป้งจะเอาไม้นวดแป้งมานวดไล่ลมก็ได้นะ วันนี้นะคะไฮจะตัดเป็นทั้งหมด 8 ก้อน โดยแบ่งก้อนละประมาณ 45 กรัมค่ะ เมื่อเราชั่งได้น้ำหนักที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะรวบโดนะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้ให้กลูเตนคลายตัวประมาณ 15 นาที จากนั้นเราถึงจะมาขึ้นรูปเพื่อที่จะนำใส่พิมพ์ค่ะ ทำให้ครบทั้ง 8 ลูกเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันค่ะ ตอนนี้ก็พักมาครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปกันเพื่อพักในพิมพ์เป็นครั้งที่ 2 นะวิธีการขึ้นรูปนะคะ ไฮก็จะใช้ลูกกลมๆเมื่อกี้ที่เราปั้นไว้นะ มากดให้แบนค่ะ จากนั้นเราก็จะพับจากข้างนอกนะคะ เข้าตรงกลาง ดึงเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเขากลายเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะเนียนเลยนะ จากนั้นเราก็ใช้สันมือในการที่จะช่วยกันปั้นค่ะ ปั้นเสร็จเราก็คลึงเขาอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นกลมๆแบบนี้ เสร็จแล้ววางลงไปในพิมพ์เลยค่ะ นี่นะเราก็จะดึงจากขอบนะคะ เข้ามานะคะ ค่อยๆเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเป็นลูกกลมๆนะ ได้กลมๆเนียนๆแบบนี้แล้วก็นำไปพักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ทำให้ครบทุกลูกเลยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะพักอีกประมาณ 40-60 นาที จนกระทั่งเขาขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วเราก็จะมาเตรียมอบกันค่ะ แป้งได้ประมาณครึ่งทางก็ไปวอร์มเตาอบรอที่อุณหภูมิ 180 องศาเลยค่ะ วันนี้เราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะ ใช้เวลาอบประมาณ 20-25 นาทีขึ้นอยู่กับขนาดของขนมปัง แล้วก็เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ระหว่างอบขนมปังไฮก็เอามาการีนนะคะ วางไว้บนเตานะ พอขนมปังเสร็จมาการีนก็ละลายพอดีพร้อมที่จะใช้เลยค่ะ เอาออกมาจากเตาแล้วเราก็นำมาวางบนตะแกรงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มาการีนทาหน้าขนมปังให้ทั่วเลยนะ เพื่อที่ขนมปังของเราก็จะได้มีความเงาแล้วก็ดูน่าทานมากขึ้นค่ะวางไว้จนกระทั่งเขาคลายร้อนนะคะ จากนั้นเราก็เทออกมาจากพิมพ์ได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะวางต่อจนกระทั่งเขาเย็นสนิทแล้วจึงเก็บใส่กล่องนะ เดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วเรามาดูเนื้อขนมปังกันค่ะ เดี๋ยวลองบีบขนมปังให้ดูเลย นี่น้องก็จะเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ เขานุ่มมากเลยนะ เก็บไว้ 3 วันใส่กล่องปิดฝาให้สนิทโดยที่ไม่ได้ไว้ในตู้เย็นนะคะ เขาก็จะยังนุ่มแบบนี้เลย เดี๋ยวลองดูนะคะ เขาก็จะมีเส้นใยประมาณนี้นะ เนื้อข้างในของเขาก็นุ่มมากๆเลยค่ะ ก็ลองเอาสูตรไปทำกันดูนะคะ จะได้มีขนมปังทำเองนุ่มๆแบบนี้ไว้ทานนะ ถ้าใครทำแล้วติดปัญหาอะไรก็มาคอมเมนต์ถามได้ หรือว่าจะทักไปที่เพจ Hi Bakery ก็ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ไฮด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ